แม่ แม่คะ
จะเรียกอะไรนักหนาตั้งแต่เช้าน่ารำคาญ
แม่ ลูกร้องเหมือนจะหิวนมแล้ว แม่ชงนมให้หน่อยได้ไหม หนูเจ็บแผลลุกไม่ไหว
เธอคลอดลูกมาก็หลายวันแล้วนะ มันคงไม่เจ็บขนาดนั้นมั้งสำออยอยู่ได้ ตั้งท้องทั้งทีคลอดลูกออกมาก็เป็นผู้หญิงไม่ได้เรื่องเลยถ้าเป็นผู้ชายฉันยังมีอารมณ์เลี้ยงบ้าง มันหิวก็ลุกขึ้นไปชงเองเลย ถ้าไม่ลุกขึ้นมาก็ปล่อยมันร้องหิวอยู่นั่นแหละ
แม่
รีบไปทำกับข้าวไปฉันอยากกินเนื้อตุ๋น
รีบไปทำสิยืนมองอะไร
น่ากินเนาะ
เฮ้ยเนื้อตุ๋นล่ะ หนูสั่งให้พี่ทำเนื้อตุ๋นไม่ใช่หรอ แล้วทำแค่นั้นน่ะมันจะไปพอกินได้ยังไง ทำแต่ของตัวเองแบบเนี้ยไม่ขี้เกียจไปหน่อยหรอ
น้องสาวพูดด้วยไม่ได้ยินไง หูหนวกเหรอพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอนหรือไง
พ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรอคะ แม่พูดออกมาได้ยังไง ตอนที่หนูขอร้องให้แม่ช่วย แม่ทำยังไงกับหนู แกก็อีกคน วันๆไม่ทำอะไร เอาแต่กินกับนอน แกยังเห็นพี่สะใภ้คนนี้อยู่ในหัวแกบ้างไหม หนูเพิ่งคลอดลูกยังไม่ถึง1 อาทิตย์ ยังต้องมาดูแลพวกแม่อีก แม่ไม่ละอายใจบ้างเลยเหรอคะ
นี่แกกล้าเถียงแม่ฉันแล้วเหรอ แม่ แม่เป็นอะไรคะ แม่ แม่เป็นอะไรคะแม่ พี่สะใภ้แม่ก็แค่พูดเหตุผลให้พี่ไม่กี่คำเองทำไมพี่ต้องทำขนาดนี้ด้วย
ฟางเกิดอะไรขึ้น
ก็เมียพี่ไง ทำเรื่องวุ่นวายอีกแล้ว แม่มีความดันทำกับข้าวก็ไม่ทำเผื่อพวกฉันด้วย แล้วอีกอย่างทำจนแม่เครียดจนความดันขึ้นแล้วเนี่ย
ทำกับข้าว นี่พี่สะใภ้เธอเพิ่งคลอดลูกได้ไม่กี่วัน เธอให้พี่สะใภ้เธอทำกับข้าวอีกแล้วเหรอ
ทำไมล่ะเป็นลูกสะใภ้ต้องทำความสะอาดบ้านทำกับข้าว ดูแลแม่สามีมันก็ถูกแล้วนี่
ใช่ แกพูดถูก เมียพี่ต้องดูแลแม่สามี แล้วแกล่ะ เป็นลูกแท้ๆของแม่ ทำไมไม่ดูแลแม่ตัวเอง แขนขาแกก็ไม่พิการ แล้วแกทำไมไม่ไปทำกับข้าวกินเองล่ะ
แกบ้าไปแล้ว แกตบน้องสาวแกทำไม น้องสาวแกอยู่บ้านสามีมันก็เหนื่อยพออยู่แล้ว นานๆกลับมาบ้านที ก็ให้มันพักบ้าน มันจะเป็นอะไรไป หน้าที่ทำกับข้าว มันก็เป็นหน้าที่ของลูกสะใภ้อยู่แล้วนี่
ฟังเขาก็เพิ่งจะคลอดลูกได้ไม่กี่วันเอง แม่กับน้องก็เรียกเขาไปทำนู่นทำนี่ แล้วเรื่องที่ลูกสาวผมเป็นผู้หญิงอีก เป็นผู้หญิงมันไม่ดียังไง มันน่ารังเกียจตรงไหน แม่กับน้องไม่ใช่ผู้หญิงเหรอ เป็นไรไหม ไป ผมพาคุณไปพักผ่อน